เอามาแล้ว
ดูมือนะท่านผู้ชมดูมือนะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาค เพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้เรามาตาม ช่างจรวดจะนั่งสมาธิเอาเลขศาลปู่องค์ดำนะทุกคน มาดูว่าช่างจรวดจะได้ตัวไหน นั่งสมาธิเอาเลขปู่องค์ดำงวดกลางคืนชอบทำกลางคืนนะครับแม่นหลายงวดแล้วทุกคนเอาตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม
สาธุลูกหลานมาขอพึ่งบารมีปู่องค์ดำงวดวันที่1 เมษายน 2568 สาธุขอให้แม่นเด้อขอให้ตรง อย่าให้คลาดอย่าให้เคลื่อน ให้ FC ได้มีโชคมีลาภได้ร่วมบุญด้วยกัน สาธุ
สาธุ
เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภ ให้ FC เด้อวันนี้ FC ที่รับชมวันนี้ก็ให้สุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภทุกท่าน สักการะ ขอซื้อเลขก่อนนิดนึง
ทุกท่านนั่งสมาธิด้วยกันเด้อครับ FC อยู่ทางบ้านก็นั่งสมาธิด้วยเด้อ เทียน เอาน้ำมาสักขวดหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอก
ใจเนาะ โอเค เพื่อนส่ง แสงสว่างให้ ครับ
เกิดปาฏิหาริย์ <coughs> อ้าว
มาแล้วมา
ดูมือนะท่านผู้ชมดูมือนะ สี่ อะไรพี่นะ
ห้า
ไม่ สี่
สี่หรือเปล่า
ห้า
สี่ห้าโอเค
สาม ครับ453นะครับ สาธุครับผม
สาธุเพลง
ครับ แชร์ กดแชร์ สาธุด้วยครับ
สาธุได้กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับทุกคน
มีการสัมผัสมากเลย
ไฟก็ลุกไหม้เลยนะทุกคน มาแล้วมาแล้ว
สอง
สามบ่
สอง
สอง
สอง FC เห็นอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมใครเห็นอะไรก็คอมเมนต์เลยนะครับ หนึ่ง
หนึ่งครับ
มันเป็นหัวพญานาคเลยเนาะท่านี้เนาะ
ท่านี้เหมือนพญานาคเลย
พญานาค
เป็นหนึ่งหรือเปล่าลูก
หนึ่งไหมเนาะปู่
หนึ่ง เหมือนหัวพญานาคเลย
เออหัวพญานาคเนาะ
ทำมือนะครับ ตกใจเลยนะครับทุกคน ออกแล้ว กล้องจับแต่จะไม่ทันเลย
โอ้
ทำไม
อะไรเข้า
เร็วมีเร็ว
โอ้ ขืนเมื่อกี้
เดี๋ยวที่เทียนไหม้
ขืนครับ
เทียนไหม้หมดเลย
ดูจากตาเทียน
เทียนไหม้เลยนะไหม้ตลอด
ไหม้หมดเลย
มันท่านมาส่องแสงสว่างให้ด้วยนี่
ท่านมาส่องแสงสว่างเมื่อกี้พยายามขืนจะออกแต่ท่านยังไม่ยอมออกขืนจะออกท่านไม่ยอม
อ๋อ
เข้ามาปุ๊บหนึ่งแล้วเข้าปุ๊บเลย
เนี่ย
ครับ
มาดูน้ำตาเทียนที่บ้านเหมือนกับพญานาคนอนเลย
เหมือนกับพญานาคเลย
มันเลื้อยท่านเลื้อยไป
เหมือนท่านเลยนะครับ
ครับ
มาดูทุกคนดูให้ชัดๆเลย
กดแชร์ให้ผมด้วยนะท่านผู้ชมนะครับผมเกิดเหตุการณ์ประหลาดมาก
ใครเห็นแชร์ด้วยนะ
เหมือนพญานาคเลื้อย
โอ้
เหมือนพญานาคเลยนะครับท่านผู้ชม
เลื้อยแล้วโผล่หัวขึ้นมา
ดูดีๆดูดีท่าน
เหมือนพญานาคจริง
เออประหลาดเนาะ
ผู้ชมเหมือนพญานาคเลื้อยเลยนะครับผม โอ้แสดงว่าปู่แสดงปาฏิหาริย์ให้ดูได้ชัดๆเลยนะท่านผู้ชม
เนี่ยเหมือน
เออ
เลยครับ
นี่
เออ
ไม่เคยเป็นแบบนี้
ตรงปลายตัวนั้นเป็นหงอนพญานาคเห็นไหมนะดำๆเห็น
ดีนับเลย เออ
ครับ
ไหม
หันหน้าไปทางนี้เลย
โอ้สุดยอดนะท่านผู้ชม
หันหน้าไปทางที่จะสร้างใหม่
หันหน้าไปทางนี้
น้ำตาเทียนน้ำตาเทียนเป็น
ด้วย
หันหน้า
โอ้
เหมือนพญานาค
ไปทางที่จะสร้างใหม่ด้วย
ครับ
ครับ
หงอน
เหมือนท่านดีใจเนาะ
ดีใจ
ท่านดีใจแล้วนะครับ
สาธุครับท่านผู้ชมครับผมขนลุกเลยนะครับตอนนี้ที่ผมอยู่ในเหตุการณ์
สาธุพิมพ์สาธุทุกคนพิมพ์สาธุ
ไม่เคยเป็นน้ำตาเทียนแบบนี้นะ
คือเราไม่มีการแสดงเพราะว่าเราแสดงไม่ได้แบบนี้เป็น
แสดงไม่ได้ครับอยู่ต่อหน้าองค์ท่านแสดงไม่ได้
ไม่เองนะครับดูสิ
มีหน้าเราเทียนพวกนี้ลุกอย่างแรงเนาะตอนทำพิธีเนาะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยเป็นน้ำตาเทียนมาเป็นเหมือน
พญานาค
เลื้อย
ปู่เลื้อยเลย
ตั้งแต่ทำพิธีมาไม่เคยเป็นแบบนี้
ชัดเจนนะ
ครับ
นะครับพี่เนาะ
โอเคได้แล้วทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็
มีการประหลาด
จะมาสรุปตัวเลขกันนะครับ
ไม่เละกัน
พ่อเขียน
ก็เย็น
เขาเขียนไว้ต้นหอม
อ๋อ
พ่อเขียนไว้
อ๋อสับไปต้องวางเลย
ไม่ได้ แค่นี้ ไม่ได้
ครับ
ครับผม ตอนนี้นะครับผมพ่อช่างจรวดได้สรุปตัวเลขให้เรานะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่พิมพ์เข้ามาสาธุนะครับสาธุได้ ฟังเด้อปู่งวดนี้ครับ1 เมษายนนะครับผม ปู่ให้แบบนี้ไม่เคยพลาดนะครับเมื่อก่อนก็
สี่
โอ้
ห้า
ชัดๆเนาะอีกที
ครับผม
แค่นี้แหละ นี่ครับ
ดูกันชัดๆทุกคนนะครับ
ชัดเจนนะครับ แคปไว้เลย
แคปครับ453กับ21โอ้ทะเบียนรถพอดีเลย
อ๋อครับ นี่เพิ่งมาทำ
เห็น อืม
น่าจะ3 งวดเพิ่งมาทำงวดนั้นผมตามมันออก63
ครับ
แล้ว
อืม
เลขฝันพ่อด้วยเด้อเขียนใส่
อ๋อเลขฝันไม่ใช่
เขียนดูสิ เดี๋ยว FC
ถ้าผมตีผม ชูมืออย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมก้าวนำหน้าเลย
เลข7ไว้พ่อดิ
ครับ
ชี้ดิไหม นี่
เออเนาะ7 725เลย
เพราะว่าพ่อว่า9บอกไม่9ก็7นะ
ครับ อันนี้แหละครับ ถ้าใครชอบเลขฝัน
ยกเลยบอก
โชว์เลยทุกคนครับ
แคปแล้วท่านผู้ชมนะครับ เลขทำพิธีปู่แล้วก็เลขฝันของพ่อช่างจรวดนะครับผมก็ ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ครับ
ก็เป็นเพียงแนวทางให้สิท่านนะครับผมขอให้ เป็นยังไงบ้างพ่ออาการเมื่อกี้ตอนที่ทำพิธีเป็นยังไงบ้าง
ทำพิธีเหมือน คือ อันนี้ขอให้ท่านผ่านไวๆเพราะว่า คืออยู่ปูนดำมานานเนาะ
อืม
บางทีกลางคืนก็จะท่านจะไปหา
ครับ
แล้วก็เข้าร่างปุ๊บจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเราไม่สบายเวลาปวดเมื่อยตามตัวท่านจะเข้ามาปุ๊บสักพักหนึ่งจะหายปวดเมื่อย
อืมครับ
อืม
มันก็เป็นอาการที่แปลกที่เราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
ครับผม
มันเป็นปัจจตังเนาะมันเป็นความเชื่อ
ครับ
เหตุปัจจโยก็คือเป็นเหตุให้เชื่อ
อืม
โอปนยิโก มันเคยมาอยู่ด้วยกันแล้ว ผมก็ไม่คิดว่าปู่ดำจะมาอยู่ด้วย บางครั้งเราเจ็บปวดท่าร่างกายท่านมาเข้าปุ๊บแล้วหาย
อืม
มันตอนที่เป็นแล้วหาย ในถ้าเป็น นอนอยู่บ้าน
อืม
อารมณ์พัดอ่อนๆอ่อน บางทีนอน จะเหมือนมีมาผ่านร่างปุ๊บเดียวเหมือนมี เงาดำๆมาก็จะเข้ามาในร่าง
ครับ
ครับมันก็ทำให้เราหายเจ็บปวดจากร่างกาย
อ๋อ
แล้วตัวเลขที่พ่อเห็นลอยมาเนี่ยพ่อเนี่ยที่ยกมือ
เป็นลอยมาคืนไม่ได้ถ้าคืนจะปวด ก็ลอยมาถ้าลอยมาบังคับไม่ได้
อืม
ต้องยกมือบอก
ถ้าลบตามถ้าบังคับเราจะดิ้นตรงนี้เลยถ้าเราแบบไม่ทำตาม
อืม ครับผม
ได้นอนแผ่เลื้อยตรงนี้เลยถ้า
อืม
มันจะดิ้นจะเจ็บปวดถ้าเราคืน
อืม
ครับ
ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้มันถ้าใครเคย
ครับ
มีสิ่งที่ผ่านร่างกลางคืนเนี่ย ถ้ายิ่งคืนยิ่งเจ็บยิ่งคืนยิ่ง ถ้าไม่ทำตามเขาจะดื้อเหมือนเมื่อกี้ผมจะออกจะออกจะออกเขาก็จะยื้อไว้ยื้อไว้มันก็จะยื้อกันอย่างนั้นแหละ
อืม
มันจะยื้อกันนิดหนึ่งยื้อยื้อยื้อ
ครับ อืม
มันเป็นเงาดำทะมึนเข้ามา ถ้าจุดธูปเทียนปุ๊บ ยกขันห้าขึ้นไป จะเริ่มมีเงาดำลอยๆจะพุ่ม
อืม
เป็นเงาดำ
มาสวมที่หัวปุ๊บ
ครับ
มันจะมี
เป็นปู่แล้วเนาะ
เป็นปู่ดำมันจะมาคือมา
ครับ
เหมือนเข้าสวมที่หัวปุ๊บ
ครับ
จะปุ๊บเลย
อืม
แล้วเราก็จะเป็นกายสองร่างคือมันจะรู้สึกตัวแต่ทำอะไรไม่ได้จะคืนนี่
ครับ
จะเป็นเงาดำๆ ถ้าเราฝืนร่างกายไม่ได้ถ้าเขาให้ยกก็ต้องยก
อืม
ให้เลื้อยก็ต้องเลื้อยให้คลานก็ต้องคลานแต่ถ้าเราดื้ออะไรปุ๊บได้คลานทันที เหมือน
อืม
เคยที่บ้าน นอนนอนนอนแล้วเข้ามาแล้วต้องคลาน คลานนิดหนึ่ง แต่ท่านเป็นเหมือนเงาผู้ชายสูงดำใหญ่
อืม
ท่านสง่า ตอนแรกก็ตอนใหม่ๆที่รู้จักบ่าวศักดิ์กับพี่พันธ์นะ
ครับ
ทรัพยนาคพี่มณียัง ก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่จากเหตุการณ์ที่
อ๋อ
ฝนตกหนักย้ายท่านมาไม่ได้ปากเบี้ยว แล้วขอโชคแล้วได้มันทำให้เราเชื่อสนิทใจเลย
อืม ครับผม
ทุกครั้งที่ผมทุกข์เศร้าใจผมก็จะมาที่นี่ มันเป็นที่
อืม
ครับผม
พึ่งทางใจ
ครับ
ครับขอโชคได้โชคที่ผมเคยขอมาของานได้งาน
ครับ
งานตอนนี้ก็เข้าเยอะก็พอได้หล่อเลี้ยงครอบครัวลูกน้องหลาย20 กว่าชีวิตกับ 30 ก็พอได้กินได้ใช้
อืม ครับ
ครับ
งานเขาดี
ยังไงก็ขอให้ FC ของเรามีโชคมีลาภกับปู่เนาะเมื่อประจำวันที่1
ครับ
เมษายนได้ให้พ่อโชว์ตัวเลข
อีก
ให้ FC ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนที่เราจะลงไลฟ์สด
ครั้งหนึ่งครับ
ถ้าเป็นเลขปู่ก็จะเป็นประมาณนี้
ครับผม
นี่เป็นเลขปู่เด้อถ้าท่านชอบ
แคปแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ
ครับ
ครับเลขปู่นะครับ
ครับ
เลขปู่ประมาณนี้ไม่เยอะ
เลขปู่ไม่เยอะประมาณนี้ ครับ เป็น4 4 5 3กับ2 1
อืม
ครับ 453กับ 21
นี่เป็นเลขที่ฝืนไม่ได้
ครับผม
ปล่อยมือเลยมายังไงต้องไปอย่างนั้น
ครับ
ครับผม
ดื้อดื้อดื้อเลขก็ไม่ได้มายังไงต้องไปอย่างนั้น
อืม
3 4 5
ครับ3 4 5ไอ้4 5 3เนาะกับ2 1
453 เรียงเลย
เลขมันไล่3 4 5
เออเนาะใช่ เลขอะไร เลขไล่เรียงเป็นเลขพี่เลขน้องหมดเลย
อ่า
ครับ
แคปจะ 1 2 3 4 5เลยตัวนี้
อันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับครบ
ครับ
เออ
เลยอ๋อ1 2 3 4 5เลย
ครับนี่เป็นเลขปู่ดำที่ทำพิธี
ครับผม
เลขนี้ไม่สามารถขืนได้
ครับ
ท่านสั่งให้ทำยังไงต้องไปงั้นอันนี้เป็นเลขฝันที่ฝันเห็นปู่
ครับ
นี่เป็นตีเผื่อท่านมีชอบเลขนี้ หรืออาจจะ ยังชอบมั่งไม่ชอบมั่งหรือชอบแล้วแต่ว่าเผื่อเลขกันไว้
อืม
ถ้าใครชอบ
เป็นเลขความฝัน
แนวไหนก็จัดไปตาม
ความฝันที่ยืนชี้เองยืนอยู่ยืนชี้
อืม
ครับ
ถ้าตี ก็เป็น7ก็ได้แต่ว่ามี2เนี่ยมี2มี 5อาจจะเป็น7
อืม เออ เออ
อืม
มันก็เลยตีเป็น725 ครับ
ครับ
ก็ถือว่า เป็น เลขชอบแล้วกันเนาะอาจจะชอบสำรอง
อืม
แต่ถ้าชอบจริงๆก็
หลักๆก็คือของปู่
ของปู่ครับเนี่ย 453
ครับผม อ่ะเขาเป็นเพียงแค่แนวทาง
ครับ
เป็น
แนวทาง
เท่านั้นนะครับผม FC ท่านครับก่อนที่จะลงคลิปฝากให้พ่อช่างจรวดอวยพรให้
แนวทาง
FC ของเราหน่อยนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับผมก่อนที่เราจะ
ก็ อวยพรให้ FC เนาะที่ดู
ครับผม
ช่อง เอาสักคักโลดแล้วก็ขุมทรัพย์ Channel แล้วก็มันนี Channel ที่ได้รับชมวันนี้ก็ถือได้เป็น ความโชคดีแล้วกันเนาะ
ครับผม
ดูแล้วก็ ให้ลองไปเก็บเสียงโชคเสียงลาภ แล้วก็ให้ท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน
ครับ
คลิปนี้ก็ ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม
ครับ อ่า ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณที่กำลังใจ